สวัสดีพี่เพื่อนนะครับวันนี้ครับคนค้นพระพิเศษนะครับ EP ที่302นะครับ302นะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันครับรายการ200 บาททุกรายการเลยนะครับนี่นะครับเหรียญเก่าๆก็มีนะครับรายการละ200 บาทนะครับ สำหรับช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ302นะครับหมายเลข1นะครับเป็น สมเด็จวัดเกตนะครับ สมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับสภาพสวยนะครับ นี่ครับ นี่ครับคมชัดนะครับ หมายเลข1นะครับนี่ครับ หมายเลข2นะครับเป็นหลวงปู่แหวนครับเนื้อนวะนะครับปี25นะครับ เหรียญหลวงปู่แหวนนะครับเนื้อนวะนะครับ ปี25นะครับปี25เนื้อนวะนะครับ หมายเลข3นะครับเป็นศิวลีหลวงพ่อกวยเนื้อดินนะครับ ศิวลีหลวงพ่อกวยนะครับหมายเลข3นะครับ หมายเลข4นะครับเป็น เหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ หลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะครับ อยุธยานะครับ หมายเลข5นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับ ปี28นะครับ นี่ครับ กระไหลทองนะครับลงยานะครับหลวงพ่อสงฆ์ วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับสภาพยังสวยนะครับนี่ครับลงยานะครับ หมายเลข6นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกนะครับ เหรียญหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกนะครับหมายเลข6นะครับเป็นล็อกเก็ตนะครับล็อกเก็ตหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกนะครับสุพรรณบุรีนะครับ หมายเลข7นะครับเป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อโตวัดเขาบ่อทองนะครับเนื้อทองผสมนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อโตวัดเขาบ่อทองนะครับอุดกิ่งนะครับ หมายเลข8ครับ เป็นเหรียญเฟืองนะครับเนี่ยครับ เป็นเหรียญ1เฟืองนะครับ อันเฟืองเลยครับเขียนไว้นะครับนี่ครับ ด้านหน้าเป็นจปรนะครับนะครับ รัชกาลที่5ครับนะครับ หมายเลข9ครับเป็นนางพญาเนื้อดินนะครับ นางพญาเนื้อดินครับหมายเลข9นะครับ หมายเลข10นะครับเป็นพระกุนะครับนะครับพระกุไม่ทราบที่ไหมนะครับเป็นเนื้อดินเก่านะครับ หมายเลข10นะครับ พระกุเนื้อดินเก่านะครับ11นะครับเป็นรูปหล่อหลวงปู่สุขวัดโพธิ์สายทองนะครับ หมุดผงนะครับ เนื้อทองผสมนะครับ หมายเลข12นะครับเป็นหลวงพ่อเผือกนะครับ เหรียญหลวงพ่อเผือกวัดกิ่งแก้วนะครับปี20นะครับ เสมาหลวงพ่อเผือกวัดกิ่งแก้วปี20ครับหมายเลข12นะครับ หมายเลข13นะครับ เป็นพระชัยหลังช้างครับ นี่ครับพระชัยหลังช้างนะครับสภาพสวยนะครับ พระชัยหลังช้างนะครับ หมายเลข14นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับออกวัดไซนะครับปี0กว่านะครับ หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับ ปู่ทิมวัดช้างให้นะครับหมายเลข15นะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อจันทร์วัด บางมอนนะครับ อยุธยานะครับเป็นเนื้อทองผสมนะครับ16นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่สวงนะครับ เหรียญหลวงปู่สวงรุ่นสร้างศาลานะครับ หมายเลข17นะครับเป็นเหรียญ หลวงปู่สิมนะครับ เหรียญหลวงปู่สิมนะครับ วัดถ้ำผาป่องนะครับปี18นะครับ18นะครับเป็นลีลาหล่อหลวงพ่อโบ้ยนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ หลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะครับหมายเลข18นะครับ หมายเลข19นะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อ เป็นหลวงปู่ศุขนะครับเก่าเลยนะครับองค์นี้นะครับ เป็นตะกั่วเก่าเลยนะครับ เหรียญหล่อหลวงปู่ศุขนะครับวัดปากคลองนะครับ20ก็เป็นหลวงปู่ศุขนะครับเป็นเนื้อตะกั่วเหมือนกันนะครับ วัดปากคลองนะครับ วัดปากคลองมะขามเท่านะครับ21นะครับเป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะครับรุ่นปลดหนี้นะครับ22นะครับเป็นปิดตา สายวัดสะพานสูงนะครับ ปิดตาสายวัดสะพานสูงนะครับ เป็นเนื้อผงกุกลักนะครับ23ก็เหมือนกันครับปิดตาสายวัดสะพานสูงนะครับเนื้อผงกุกลักนะครับ24นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะครับวัดบางกระเบานะครับ ห่วงเชื่อมนะครับ เหรียญหลวงพ่อจาดนะครับหลังเป็นพระปิดตานะครับ สภาพหิ้งเลยนะครับ25นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงครับวัดชนะสงครามนะครับ พระปิดตาวัดชนะสงครามนะครับ26นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโดนะครับ เหรียญหลวงพ่อโด วัดนามะตูมนะครับ2496นะครับนี่ครับ เหรียญหลวงพ่อโดวัดนามะตูม2496นะครับ27นะครับเป็นโสธร หล่อโบราณนะครับ2462นะครับ เหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับนี่ครับ หล่อโบราณนะครับเป็นเนื้อทองผสมนะครับ28นะครับเป็นเหรียญเก่านะครับ หลวงพ่อสายวัดลวกนะครับ2494นะครับนี่ครับ เหรียญเก่านะครับหลวงพ่อสายวัดลวก2494นะครับ หมายเลข29นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินครับนี่ครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่ครับเก่าๆเลยนะครับ รอยตัดช่อครับเดือนด้านในนี่สุกปลั่งเลยนะครับ30นะครับเป็นสมเด็จหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ สมเด็จหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองพร้อมเลี่ยมนะครับนี่นะครับ รายการละ200 บาททุกรายการเลยนะครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับ มีเวลาเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมนะช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ขอจบไว้ที่นี้กันนะครับ สวัสดีครับ